สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 14:20 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับวันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 ครับ ผมอยากจะพาทุกท่านมาดู Twitter ของสส.รังสิมันต์ โรมสักนิดหนึ่งนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพรรคก้าวไกลนะครับผู้ติดตาม 147,813 คนสส.รังสิมันต์ โรมครับ ได้ ออกมาเปิดเผย เรื่องของ เงินเดือนองคมนตรีแล้วก็ คุณนุรักษ์มาประณีตนะครับ ว่ามีรายได้ราว 20 ล้านบาทจากการเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเกือบ 12 ปีครับ โอเคครับ ก็ คุณรังสิมันต์ โรมนะครับ องคมนตรีมีเงินเดือน 112,250 บาทต่อเดือนนะครับ จากภาษีประชาชน ก่อนหน้านี้ นายนุรักษ์มาประณีต มีรายได้ราว 20 ล้านบาทจากการเป็นตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญเกือบ 12 ปีครับ ส่วนผลงานที่ผ่านมาชัดเจนเป็นที่ประจักษ์แก่สังคมอยู่แล้วนะ แล้วก็ติดแฮชแท็กเงินเดือนองคมนตรีกับองคมนตรีนะครับ แล้วก็อันนี้ โอ้นำไอ้นี่มาด้วยครับ พระราชกฤษฎีกา เงินประจำตำแหน่งองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ นี่ครับ ให้ประธานองคมนตรีมาตรา 4นะครับให้ประธานองคมนตรีได้รับเงินประจำตำแหน่งรายเดือนเดือนละ 121,910 บาท 990 บาทนะครับเอาใหม่ทวนใหม่นะครับ ให้ประธานองคมนตรีได้รับเงินเดือน ประจำตำแหน่งรายเดือนเดือนละ 121,990 บาท ส่วนองคมนตรีได้รับเงินเดือนประจำตำแหน่งเดือนละ 112,250 บาทครับ มาตรา 5 ให้ผู้ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ายกย่องอยู่ในฐานะรัฐบุรุษได้เงินเดือนประจำตำแหน่งรายเดือน เดือนละ 121,990 บาท ให้นายกรัฐมนตรีรักษาราชการตามพระราชกฤษฎีกานี้ผู้สนองรับ พระบรมราชโองการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ในสมัยพลเอกสุรยุทธ์เป็นนายก รัฐมนตรีนะครับ นี่คุณสสรังสิมันต์ โรมเอามาให้ชมกันนะครับ อันนี้ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่ง แล้วก็เอาสส.รังสิมันต์ โรมก็เอา บัญชีอัตราเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการรัฐธรรมนูญ แนบท้ายพระราชบัญญัติเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งและผลประโยชน์ตอบแทนอื่น ของประธานศาลรัฐธรรมนูญและตุลาการรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 ครับ ประธานศาลรัฐธรรมนูญนะครับเงินเดือนนะครับ 83,090 บาท มีเงินประจำตำแหน่งอีก 55,000 บาทครับ ส่วนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ก็ 81,920 บาทนะครับเงินประจำตำแหน่ง 5,000 บาท นะครับ นี่เขาเอามา ให้ดูนะครับ <coughs> เป็นความรู้ โพสต์ทวีตข้อความนี้เมื่อ 10:08 น.นะครับ มีคนรีทวีตไปถึง 11,860 รีทวีต มีคนกดชอบนะครับผมกดบันทึกไว้หน่อยแล้วก็อ่านข้อความก็รีทวีตหน่อยครับ มีคนตอบกลับมาเยอะเลยนะครับลองมาดูว่า บางอันอ่านไม่ได้บางอันอ่านได้นะครับ คนที่จงรักภักดีกับสถาบันจริงๆกลับไม่ได้เป็น องคมนตรี ทำนายไว้ล่วงหน้านะคะหลังโควิดนักศึกษานักเรียนและประชาชนจะขับไล่รัฐบาลตู่ ตำรวจจะจับกุมประชาชนถามตำรวจนะคะมีสิทธิ์ อะไรจับคนเห็นต่างจากประชาชนในเมื่อเขาไม่พอใจรัฐบาล ในความไม่พึงพอใจของ ประชาชนค่ะคุณโรมอ่านและรีทวีตหน่อยครับ คุณนิพาพรนะครับนิพาพลมั้ง ตอบกลับไปหาคุณรังสิมันต์ โรมว่าทำหน้าที่ของคุณต่อไปฝ่ายค้านที่ทำอะไรไม่ได้มาก ในตอนนี้แต่ก็ได้แกะพฤติกรรมคนกลุ่มหนึ่งออกมาให้คนเห็น แล้วก็ติดแฮชแท็กพนงรจตกมนะครับ คุณทองดีทองบอกว่านะครับ ยุบอนาคตใหม่นี้ส่งไปหาคุณโรมนะครับรังสิมันต์นะ ยุบอนาคตใหม่กรณีปล่อยกู้เนื่องจากเป็นการกระทำฝ่าฝืน มาตรา 12 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกรณีตัดสินยิ่งลักษณ์พ้นตำแหน่ง เพราะโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสี เพื่อเกิดประโยชน์กับตนเองและญาติอื่นนะครับ อันนี้พูดถึงอะไร เบื้องหลังคดี การเมืองจากการโพสต์ของนายปิยบุตรนะครับ อันนี้ก็มีแซะคุณรังสิมันต์เหมือนกันนะ คุณเองก็กินภาษีประชาชนทุกเดือนไม่เห็นทำประโยชน์อะไรเลย แต่ให้เขาทำอะไรเขาเป็นฝ่ายค้านแสดงว่าคุณไม่เข้าใจระบบรัฐสภาแสดงว่าไม่เคยฟังอภิปรายป่ารอยต่อสลิ่ม300แล้วบอกผมสงสัยเฉยๆว่าทำไมต้องซื้อของในเซเว่น ชัดเจนมากๆ คุณ Yahoo Google บอกว่าน้อยไปหน่อยเงินเดือนตุลาการน่าจะ 250,000 ต่อเดือน เพราะทำงานหนักปัดกวาดขยะแผ่นดิน คุณตีดอยตุงบอกคนหนึ่งร่ำเรียนมาเฉพาะทางสอบแข่งขันเข้ามาไต่เต้าขึ้นมาอีกคนหนึ่งส้มหล่นได้เป็นสส เงินเดือนเท่ากันมันยุติธรรมไหมล่ะ อันนี้ก็ตอบไปหารังสิมันต์ โรมนะครับก็มีหลายความเห็นนะทั้งเห็นด้วยไม่เห็นด้วย การอยู่เฉยๆกินเงินเดือนประชาชน ก็ยังไม่มีใครว่าอะไรนะค่ะคุณโรม แค่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่เหมาะสมนอกจากจะทัวร์มาเยี่ยมอาจจะมีของแข็งกระแทกปากนะ อยู่เฉยๆตรงไหนไม่ทราบความโปร่งใสที่รู้มา ทั้งหมดมาจากฝ่ายค้านที่ไม่หลับหูหลับตาปะคะ ใครจะอยู่ไม่อยู่เฉย ไม่สุขกระตือรือร้นซื้อยานเกราะกระสุนหาเงินเข้าเป๋าตัวเองแบบนายกล่ะค่ะ อันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีทั้งด่าทั้งชมนะครับ อันนี้อะไรโลม เงินเดือนจาก ประชาชนไปจ่ายหนี้บ้างไหม โอเคครับอันนี้ก็ พูดถึงนะครับคุณรังสิมันต์ โรม เอาข้อมูลนี้มาเปิดเผยนะครับ อันนี้ก็ถล่มเหมือนกันนะโดนถล่ม นักการเมืองชั่วอย่างมะรึงไม่ควรกินภาษีประชาชนเหมือนกันแล้วก็ด่าแรงกัน ไอ้เศษสวสระอะนะครับ จริงๆถ้ารู้ตัวว่ามีหยาบคายกมลสันดานก็ไม่จำเป็นเปิดเผยคนอื่น ก็ได้นะคะ หวังดี นี่ครับเกมการเมืองครับ สู้กัน ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ บันทึกไว้นะครับ 14:28 น.พุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 ผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ